ไหมเนี่ย ชิดชิดใครเคาะอะไรวะ เอ้า ไอ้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  จ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาช่องรีบเดียได้พัดปุยเช่นเคยนะผม วันนี้เราอยู่ในเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันนะครับผมไม่สนใจก็ผีก็โง่เริ่มระดับความยากนะครับผมปานกลางเพราะยากกูเล่นไม่ได้แน่นอนเพราะเพิ่งเล่นไม่เพิ่งเล่นแอบเล่นมานิดนึงแล้ว มันมีเหมือนมันผู้หญิงด้วยน้อยที่มาได้ฟันผู้ชายตัวใหญ่ๆนะครับผม กูโลจิกเกม มันจะแหลกหน่อยนะผม ถ้าเกิดผมมีเวลาว่างก็จะเล่นมันคอมนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ก็ทนให้ผมเล่นบนโทรศัพท์ก็เถอะ โทรศัพท์มันพกพาง่าย โอ้ยแหลกอะ มันจะมาถามกู อีนางแพทย์สยาใครวะเนี่ยอ๋อพี วิ่งก่อน กูเนี่ยลูกศิษย์บัวขาว อย่าให้กูจริงมึงจะร้องไห้อีผีเหี้ย ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยกูยิ่งชกเลย ห้องนี้มีไหมนุ้งกุญแจนี่ไม่เคยผ่านสักที ลองไม่ทุกบาน ไอ้นี่เปิดได้ ตู้ล็อกเกอร์สามารถแอบได้นะครับ จะมาไหมเนี่ย ชิดชิดใครเคาะอะไรวะ เอ้าสวัสดี มึงไม่สวัสดีทักกูหน่อยเหรอ ใจเย็นนะแม่สาวน้อย นี่กูรุ่นพี่มึงนะกูรุ่นพี่มึงนะกูรุ่นพี่มึงแล้วนะ นี่กูรุ่นพี่นะไอ้สัสมึงจะแทงรุ่นพี่อย่างนี้เลยเหรอ กูวิ่งตีหมาไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งไม่เป็นรุ่นพี่แม่งคนจริงกว่า นี่เปิดไฟ เปิดไฟเพื่อเพิ่มความแหลกหน่อย โอ้ยเกมมันพอร์ตมาไม่ดีหรือเครื่องกูไม่ดีเนี่ย เสียงอะไรข้างนอก โอ้ยแหลกเลยใจครับ ดูแล้วอยู่ไหน แน่ๆเดี๋ยวกลับไปแล้ว มันแกล้งมันเห็นหรือแกล้งไม่เห็นวะโอ้โหแหลกมึงมาคงมาห่ออะไร กูแหลกเนี่ยเอา วิ่งวิ่ง ยังไงผีมึงคิดว่าผีกูกลัว มาเลย โอ้ย อะไร เอียงเอียง เดี๋ยวกูโดดทีมคู่ให้ดู โอ้ย วิ่งแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ย อะไรมาป้ายตีนกู นะตะกี้ เย้ย ปิดตู้ปิดกูดูโอ้ย ชี้เชี่ยมึงจะมากูเขินไอ้เหี้ยนี่มึงบ้าว่ะไอ้สัตว์ฟันผู้ชายแล้วเขินไอ้เหี้ย เขาไม่ได้เห็นหน้าแล้วเขินไอ้นี่ฟันแล้วเขินโอ้ ใครจะคบกับมึง ไอ้เหี้ย กูเนี่ยวิ่งเร็วกว่า The Flash นี่เปิดได้ปะวะ ไม่ได้ เดี๋ยวตอนนั้นกูจะ ต้องเข็มหมุดไว้ตรงตีนกู โอ้โหเหรอวะ เฮ้ยไอ้สัตว์มึงเอา หมอยมึงออกไปดิ สัตว์เหมือนมึงได้ยินกูอะ โอ้ยอะไรโอ้ยเหยียบดิโอ้ยอยู่หลังเขาได้ไงโอ้ยสัตว์เลยเกาหลังกูเฉยเลย เหี้ยขำใหญ่เลยคุยมึงตัดใจมั้งแกล้งกูเนี่ย โอ้ย เกม มึงจะล็อกไปถึงไหนครับฮัลโหล ไม่ต้องมาเรียกกูให้ยู ไม่เฮียพ่องไป เสียงเฮ้ยแล้วอุ้ยตกใจอะไรไม่รู้เห็นขอบตาด้วยก็มันขอบตาดำๆอ่ะ เฮียมึงกล้องไงสัส โอ้ยเหี้ยไอ้สัส แม่งมาได้ไงวะ เหี้ยตะกี้กูหันหลังไม่เห็นเจอเลย กูเบอร์ไปที่เจอเฉยเลย โอ้ยอีนางเพศสยา ห้องหนังสือเอาหนังสือฟาดแม่งเลยเทคนิคการฆ่าตัวตายเอ้ยเทคนิคการฆ่ามัน โอ้ยห้องหนังสือยิ่งดูยิ่งแหลก ดีกว่าเอ้ย กูเป็นแม่นแล้วเนี่ยแทงกูชิบหายเลย วิ่งพวกกูคิวกูเด็กขากูวิ่งทั่วโรงเรียนแล้วเนี่ย เป็นกูไปอยู่กระโดดหน้าออกหน้าต่างบ้างเลยอะ เฮียช่วยด้วยทุกคนมีผู้หญิงโรคจิตจะมาฆ่ากู ตำรวจสเตดี้บอย เฮียมอถอโอ้ย มึงเดินจากระวังไม่ได้ไงวะโอ้ยตีนกูพุนหมดแล้ว ไอ้เหี้ยตีนกู เป็นรูหมดแล้ว มึงอีผีมึงต้องชดใช้เข้าหาทำตีนกู โอ้โหเจ็บไปทั้งหัวใจ กูเฮ้ยกูวิ่งแล้วโอ้ยโหง มึงตามหลังกูทันได้ไงเนี่ยโอ้ย กูรู้ทำยังไงดูมันวิ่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 งได้ โอ้ตีนกูแหวกก็เยอะโอ้ กูวิ่งอ่ะกูรู้อยู่ไหนกูวิ่งแล้ว ยู come here ไอเฮียอุ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังสิง โอ้ยตีนกูเป็นรูหมดแล้วไอ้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  สัตว์ 1 2เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจ ยึบเก็บ แต่บอกเมื่อกี้ก็ลืมเก็บกุญแจโคตรส้นตีนอะ ห้องตรงนี้อันนี้ห้องคีย์ STO โลหูมปะ แล้วนี่ห้องอะไร C2 C2 มันน่าอยู่ชั้นบนเอ้ยชั้นล่าง ห้องที่ผมจะไป control room key เปิดไฟเหรอไม่อยากเปิดเปิดแล้วมันกระตุก อู้ห้องคอมถึงเวลาเล่นอาวี นี่เสียงมันเสียงตีนใครนิดนิด ในนี้มีตู้ ว้าว รองเท้ากูควรได้ตั้งนานแล้วอีเหี้ยเอ้ย แม่งใครแล้วเจ็บตีนเลยวิ่งไปเดินไป อี ไม่มีอะไร เหี้ย โอ้ กุญแจห้องอะไรวะ C2 งั้นไปกันเลยดีกว่า แม่มีรองเท้ารู้สึกเท่ เดินทีเพิ่มเสียงดังแปะแปะแปะ ถ้ากูเจอมีดจะดีมากเดี๋ยวไล่ฟันแม่งคืนนี้ C2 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 อันแน่มีกล้อง โอ้ วิ่งแล้วกูเอ้ย จะชุดใหญ่ไปนะ เมื่อกี้วิ่งอะไรแปะหรือไงไอ้หัวร้อนไอ้สัตว์เอ้ย วิ่งกันจัดบนสองละนี่ตามไม่ทันอีกแน่จริงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย C1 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 C2 เฮ้ยเดี๋ยวเจอห้องนี้พอดีเลย เงียบ สวัสดีครับผมแค่มาขโมยของนิดหน่อย <laughs> รู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> แป๊บนึงขอยับเปิดแสงสุดครับ มองแล้วไม่เห็นเลย โอเคดีขึ้นเยอะ เฮ้ยตะกี้คือแบบตาแทบเหลือกมองแล้วไม่เห็นเลย เฮ้ย ไป ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย สุดท้ายแค่ผีลืมศพเอ้ยผีลืมหัว เอ้ย ตกใจหมดเลย
どこにちゃったな。
กูจะไปรู้ไหมล่ะว่ากูไปไหน เพิ่มเสียงหน่อยท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงบ้าง เพื่อนตายสบายไหม เฮ้ยอยู่ด้วยคน อย่าบอกนะนี่คือรุ่นพี่คนเก่า เฮียมึงเอาอย่างงี้เหรอ ไหนบอกรักเขาไงเฮียฟันเขาสเละเลย อีหลอกลวง แล้วกูไปเจออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เอาจริง วะเนี่ย กุญแจไม่มี อุ้ยศาสตร์กูเจอหัวมาแล้วเพื่อนเลยเพื่อนกูเจอหัวมาแล้ว กิ้ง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 วิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูน เก็บหัวได้ปะ ไอ้เพื่อนกูเจอหัวมาแล้วเพื่อน มึงหล่อเดียวเพื่อน กูว่าอยู่หัวอยู่ไหน กิ้งกิ้งกิ้ง หวังว่ากูจะไม่เหลือแต่หัวแบบนั้นนะ เพราะกูหลอนเรื่องที่ปัตตภีแล้วอะ อะฮิฮิฮิ C1 หากุญแจจากไหนได้เนี่ย C1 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 ห้องนี้กูเพิ่งออกมา อยู่ห้องนี้ไหมนะไม่อยู่จ้า ก็เพราะมึงเป็นโง่ ไอ้ <laughs> ผีโง่ โอ้ยแล้วกูกระตุก นี่ลูกศรมันชี้ไปทางนี้ ชวฟ สวัสดีครับ ว่างเปล่า วิ่งเลยการเสียเวลา16 นาทีแล้วเนี่ย รู้ไหมมึงให้กูยืดเวลา โอ้ย โอ้ใจเย็นนะน้องสาวใจเย็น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 เก็บมีดไอ้ฟันกูอีกแล้วโอ้ยกูได้แผลอีกแผลโอ้ยแผลอีกแผลหนึ่งอีกแล้วโอ้ยเลิกตามได้แล้วกูเจ็บแผลอ่ะ อันนี้ ปิดประตูโง่ กากชิบหายแค่ปิดประตูก็ตามไม่ได้แล้วว่า ไอ้เหี้ยมาได้ไงเนี่ย มึงแค่ย่องมาข้างหลังกู สัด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  สวยชิบหายสวยชิบหายสวยชิบหาย เย้ย แบบนี้ก่อนนะ โอ้ชิตโอ้ยเจ็บไปหมดแล้วครับ ใจเย็นเลยนะใจเย็นเลย กูแอบชึบวิชาตัวเบา เชี่ยมันไม่เบากู ใจเย็นใจเย็นแม่สาวน้อยใจเย็นแล้วติดกูติดแล้วมั้งเนี่ย เจ็บหมดแล้ว เจ็บหมดแล้ว ขังแม่ง ทำอะไรอะ อะไรจะไปตามกูทันเหรอ ขาก็สั้น เสื้อใส่กระโปรงนะวิ่ง โอ้ย กูจะตายเพราะกูติดเนี่ย เอ้ยอะไรเอ้ยติดพิษติดพิษ มึงมันบางก้าเหรอ กูติดพิษไอ้เหี้ยบางก้ากูติดพิษขั้น5แล้วมั้งนะโคตรแรงเลยไอ้เหี้ย จุกจุกเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยก เฮ้ยอะไรแบบ นั่นคือหน้าผมสินะ โอ้ตัวละครเราไม่มีความกลัวเลยจากสีหน้าตะกี้ แต่เลยนึกจะไม่เห็นซะแล้ว วิ่งแล้วสับขาหลอกไงสับขาหลอก แหลกแหลกกูขอเปิดหน่อย เปิดก็ไม่ได้ อุ้ยอีเหี้ยกูเจ็บไปหมดแล้วครับ แอบ แอบ ไปเลยนะไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีใครมามอง
僕は来ないで。僕と遊ぼうよ。
เปิด โอ้ โอ้ยนั่น แอบตะโต
クーさんのお茶だよ。
เหี้ย วิ่ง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  จุกจุกจุกเจี๊ยกจะเจี๊ยก จะเจี๊ยกกูมีรองเท้าไม่เจ็บเว้ย กูจะเจี๊ยกเว้ยจะเจี๊ยก เหี้ยเห็นได้ไงวะแอบใต้โต๊ะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกข้อมือเนี่ยไอผี อุ้ยเจ็บไปหมดแล้วรองเท้ากู ดีนะรองเท้ามันตายไปแล้ว เหยียบไปตายไม่รู้ กูไม่ได้โซ่แต่มึงจะฆ่ากูถ้าเกิดกูไม่ซ่อนมึงก็จะแทงกูเป็นเม่น
わかった。
ตาแดงแจ๋เลยใช้ไฟนีออนอะไรมาครับ วิ่งเลยวิ่งดิครับเราที่อะไร อะไร เออไม่ต้องเรียกกู วิ่งวิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูนวิ่ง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 กับพี่ตูน พี่ตูนช่วยกูด้วย มีดังแพทย์สยามจะฆ่ากู โอ้ย เลือดสี่มียาไหมเนี่ยเอ้ากูจะไม่ได้กูเพิ่งเปิดเกมวันนี้เปิดแล้วไม่ใช่เหรอเอ้า ไอสัตว์ภาพลวงตา มันเปิดอยู่แล้วฟักอยู่ โอ้ยกูจะตายมียาก็ไม่มี มีแค่ตัวน้อยๆของกู อ้าว หยุดนะเดี๋ยวมึงทำอะไร โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก เชี่ยเชี่ย โอ้ย อย่ากู แทงกูหาพ่อมึงอ่ะ พ่อมึงตาย